อ่านะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ iFan Page นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมโปเกมอนภาคมังกรเขียวนะฮะโอเค แลกุซ่านะอืมโอเคแล้วมันเริ่มแล้วเนี่ยเมาส์ออก เดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ได้ยินเสียงไหมวะ โอเค โอเคครับ ไปต่อครับไปต่อสร้างตัวละครครับ โปเกมอน ไทย อันนี้อ่านไม่ออกนะฮะ เออก็กดติ๊กติ๊กไปแล้วกัน อ่าเป็นผู้ชายแล้วกันนะ อ่าไอซี่นะฮะชื่อผมเองนะไอนะ อืมยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกโปเกมอน อ่าคุณจะเห็นมันมีตัวหนังสือสีเขียวนะนี่คือ frame rate นะก็เอาไว้เพื่อดู frame rate นะฮะโอเค อ่าประตูเปิดแล้วครับเอ้ยไม่ใช่เราลงมาจากรถเอออ่าแม่แม่แม่ ไงลูกเอ้ยว่าไงเข้าไปข้างในก่อน นี่กำลังจัดของอยู่เลยนะ เอออันนี้เปมั่วนะฮะ อืมโอ้ตามตามมาเดินไม่ได้นะอะไร เฮ้ยอย่ามากวนเฮ้ยอย่ามากวนเฮ้ยอย่ามากวนเฮ้ยยังยังยังพยายามไปกวนเลย นะก็มาก็ตั้งเวลาเสียนะแต่ก่อนอื่นเรามา ดูในคอมนะ ว่ามีอะไรนะนี่เห็นไหมต้องมีอ่ะเออเพราะว่าเคยเล่นแล้ว <laughs> โอเคเข้าไปที่นาฬิกาครับปรับนะตอนนี้เดี๋ยวดูเวลา โอเค เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยอีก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 นิดเดียว อืม อ่ะเวลาประมาณนี้ นะ เย็ด เฮ้ยลูกดูนาฬิกามันบ่ายสิบแปดนาทีแล้วลูก อ๋อเดี๋ยวผมลงไปเองนะ เดี๋ยวผมตามลงไปไม่ลงไปก่อนอืม เออลูกมาทางนี้หน่อยอะไรนะมาดูทีวีไหม รายการโปรดลูกเลยนะโอ้ผมชอบมากเลยโอ้สนุกดีนะ อ่าอ่าแม่บอกให้เดินไปข้างนอกครับ เราก็มาบ้าน อะไรนะอาริกะอะไรนะลืมเฮ้ยเป็นเพื่อนของลูกเอ้ยเป็นเพื่อนของลูกใช่ไหมใช่ครับมาหา อะไรเนี่ยแล้วชื่อมันอาริกะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ฮซี เขาอยู่บนห้อง เขาอยู่บนห้องน่ะไหนวะ โอ้บนห้องตายแหละไม่มีไอ้โปเกมอนรักอ้าวอ้าวเฮ้ยแกจะรักโปเกมอนฉันใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ฉันไม่รักฉันไม่ ไม่ใช่คนรักนะแต่ฉันจะเอากลับบ้านอ่ะอ้าว หมายความว่าไงวะ <laughs> แปลมั่วนะแปลมั่วเพื่อความสนุกเท่านั้นนะนะ มันลังรักได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับแต่ขอเขาอยู่พีซีนะโทรทัศน์ ก็กลับเดินทางเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ง่ายเด็กน้อยเตี้ย เฮ้ยแกจะออกไปเหรอ ใช่ฉันจะออกไปทำไม ระวังตัวด้วยนะมีหมา หมาอะไร โอ้อะไรเนี่ยโอ้หมาไล่ดากเอ้ย <laughs> หมาไล่กัด คือหมาไล่กัดด็อกเตอร์นะฮะ ทำไงช่วยไหมโอ้มันจะกัดฉันอย่าเข้าไปมันจะกัดอ๋อเอาฮะ อะไรเนี่ยตัวแรกกิ้งกา วาเชมอันนี้ก็วาเจโมวาเจโม อันนี้ก็คิโมริครับแน่นอนครับ กาจโมนะ ไปเลยไอ้เจออะไรกับฉันเปล่าเออนี่กระโดดถีบอันนี้นี่อะไรอะไรอันนี้อันนี้กระโดดถีบ นี่นี่โอ้โหตายไหม ได้ที่สิบเจ็ดนะฮะโอ้ยขอบใจที่ช่วยอ่าไล่พวกตัวสกังนะฮะ ตัวสกังขอบใจมาก ผมว่ามันไม่ใช่สกังนะมันเป็นแรคคูนใช่ว่าสกัง เฮ้ยแรคคูนสกังเฮ้ยนี่ ด่ากันเรื่องสกังแปลมั่วนะอย่าเสียใจนะ อ่าเขาก็จะให้โปเกเด็กเรามานะแล้วก็ให้ตั้งชื่อ ผมขอไม่ตั้งนะคือ มันเวลาสืบค้นข้อมูลมันจะได้รู้นะชื่อว่าอะไร อ่าเยดนะเยด โอเคครับ อืมเขาให้เราออกเดินทางนะโดยมีโปเกเด็กแล้วก็ มีโปเกมอนนะ อืม วาจากาโมอะไรนะอาจาโมนะอาจาโม หาแม่ก่อนนะ แม่ผมไปแล้วนะ อ้าวรักษาเนี่ยอ้าว โอ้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  no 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 รักษากับแม่ได้นะโอเคครับเราออกเดินทางกันเลย ว่าไงไอ้หัวโนง แกชื่ออะไรวะฉันชื่อหัวโนงอ๋อฉันชื่อเจมนะ ชื่อไอ้นะเอ้ยเข้าไปในพงหญ้าเจอหนอนปุกปุยมีหนามด้วยโอเคชื่ออะไรฉันไม่รู้แต่กระโดดทีบ โอ้ยพ่นอะไรใส่ฉันน่ะน้ำเมือก ใหญ่น้ำขาวๆนะโอเคก้านอย่า นี่เรียบร้อยครับหนอนน้อยสร้อยปัญญานะโอเค โอ้ ไม่ ไม่มีไรฉันไม่เอา วิ่งได้ยังยังวิ่งไม่ได้นะเอ้ยอยู่ในพงหญ้าอีกแล้ว อ้าวนอนน้อยอีกแล้วนะก็โดดทีบอีกครั้งครับ เอื้อพ่นใยให้ใส่เราอีกแล้วนะ ไม่รู้มันพ่นแล้วมันได้อะไรนะพ่นมาทำไมไม่รู้ได้ไปหกแล้วโอ้ดีใจมาก อืมมา save ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะวันนี้คุณจอยขอรักษาโปเกมอนหน่อย ได้ค่ะเอาค่ะเสร็จแล้วค่ะโอ้ขอบใจมากนะ ไปครับไปครับอ้าวด็อกเตอร์ให้มาพูดกับคุณป้านี่ใช่ไหมนายคุณป้าด็อกเตอร์ฝากของมาให้อ๋อเข้าไปเลย อืมให้โปเกบอลหรือเปล่าใช่น่าจะใช่นะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อ้าวเมื่อกี้ให้อะไรโอ้ให้น้ำยามั้ง อ้าวยังไม่มีโปเกมอนขายนะสำหรับ เมืองนี้นะฮะโอเค ไปได้ยัง เฮ้ยไปนี้ เฮ้ยแกจะไปได้ไงแกต้องไปหาด็อกเตอร์ก่อนนะฉันไม่ไปฉันจะไปไม่ได้ เฮ้ย แม่กูไปอีกฮะ เฮ้ยลืมมันให้เราไปหาไอ้ไอ้อาริกะอะไรเนี่ยนี่ไง อ้าเออเจอละโอ้ และคุณนี่มันกัดดากด็อกเตอร์นี่นะงั้นต้องเจอนี่ เจอนี่ ยากระโดดถีบพิฆาต ยา โอ้ตายยากนะเนี่ย โอเคครับ ว่าไงอาริกะโอโลกิ ฮารุกะ เออ อาริกะตั้งนานนะชื่อฮารุกะนะฮะ โอ้โห ได้เห็นชื่อแล้วค่อยรู้ ฮารุกะนะฮะ ฮารุกะ อ๋อ ประเภทน้ำนะฮะ โอเคครับ ก็ ก็แนะนำให้โดดถีบแม่งเลย <laughs> โดดถีบไปเลยครับ โดดถีบเลย ก็หลงพูดคำหยาบไปแล้วนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค โดดถีบ อ้าว ตาย ตาย เห็นไหม ขนาดประเภทแพ้ทางยังสามารถชนะได้นะ ก็ดูเลเวลสิ <laughs> เลเวลแตกต่างกันทั้งสองนะ เฮ้ย วิ่งเร็ววิ่งอาจารย์อาจารย์อ้าว รีบไปหาฉันที่ด็อกเตอร์อยู่นะ แบมั่วนะ อย่ามาใส่ใจกับเรื่องแปลงผมนะ อ้าว ด็อกเตอร์ ให้นี่คือเซตกาโอเค เอาโปเกเด็กหรือเปล่า ไม่รู้ให้อะไร โอ้ ให้โปเกบอลนะไม่ให้โปเกบอลมาห้าลูก แล้วก็อะไรอีก จริงๆ จริงๆ ให้โปเกบอลจริงๆนะ อ่าโปเกบอลนะห้าลูกลูกนะ อ่าแม่ผมจะไปแล้วนะดูแต่เอ่อรักษาตัวเองให้ดีนะครับ นะโอเคก็ กำลาแม่อำลาอะไรเรียบร้อยนะเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ว้าวนะก็ สำหรับ part นี้นะก็ ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปกันเยอะๆนะฮะถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามเยอะๆแล้วกันอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย